ราคาข้าวเปลือกและราคาสินค้าทางการเกษตร ณ ตลาดกลางหรือตลาดสำคัญ ประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาข้าวเปลือกและราคาสินค้าทางการเกษตร ณ ตลาดกลางหรือตลาดสำคัญ ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิร้อยห้า ต้นข้าว สามสิบห้ากรัม ท่าข้าว ธกส อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ บาทต่อตัน โรงสีกิตวียโสธร อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน โรงสีสหพัฒนา อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน โรงสีเต็กเฮง อำเภอเมืองจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ที่มาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ข้าวเปลือกหอมมะลิ จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี แปดพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรัง จังหวัดนครสวรรค์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว จังหวัดอุดรธานี เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนสินค้าทางการเกษตรอื่นๆ เชิญชมได้ตามตารางเลยครับ ที่มาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร